สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้เรานำสู่ปักหลักร้อยบนใหม่ ระยะยาว หนึ่ง มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เป็นแนวทางเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น สูตรคำนวณนี้เนาะก็จะเป็นสูตรคำนวณใหม่ ซึ่งเคยกล่าวไปแล้วว่า คลิปวิดีโอต่างๆในงวดที่แล้วสำหรับงวดนี้นั้นเดินน้อย จะเหลืออีกแค่สูตรเด่นบางสูตรที่ยังไม่ได้นำมาลงสำหรับสูตรเก่า นะคะ ขออนุญาตไปที่สมการของปักหลักก่อน โดยเริ่มตั้งแต่หลักร้อยบนใหม่ระยะยาวนะ สูตรนี้ใช้หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างคูณเก้าบวกห้าคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะ เราจะเริ่มการคำนวณไปตั้งแต่งวดที่ออก ห้าสามศูนย์ และ หกสอง หลักร้อยคือเลขห้าบวกหลักสิบบนเลขสามบวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด อย่าลืมบวกห้าคงที่ปิดท้ายนะคะ ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด เราใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ออกสี่ ห้า สามและหนึ่ง หนึ่ง เราจะดูที่ตำแหน่งหลักร้อยก็คือเลขสี่มา ต่อไปหลักร้อยบวกหลักสิบ สี่บวกห้าบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าบวกห้าคงที่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสาม ใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ออกเจ็ดแปดสอง แล้วก็หกเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดมาในตำแหน่งของหลักร้อยบนของงวดถัดมา ทีนี้เรามาดูกันต่อหลักร้อยบวกหลักสิบนะคะ เจ็ดบวกแปด บวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้านะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม บวกกับห้าคงที่ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าก็ได้ยี่สิบสาม ก็ใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ออกสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด และเก้าหนึ่ง เลขสี่มาตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดถัดมา เราก็จะไล่เรียงพิจารณาไปพร้อมกันไปทีละงวดนะ เพื่อนๆท่านไหนว่างก็ฝากมาคิดคำนวณเป็นเพื่อน เผื่อดิฉันบวกตัวไหนผิดก็ได้แจ้งกล่าว แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ส่งกำลังใจเข้ามานะคะ อ่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ดูชมพอเป็นแนวทางนะคะ หลักร้อยเลขสี่บวกกับหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างคูณเก้านะ หนึ่งคูณเก้าได้เก้า อย่าลืมบวกห้าคงที่ปิดท้าย สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า ใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ออกแปดหนึ่งสองและสี่หกเนี่ย เลขแปดมาหลักร้อยบนในงวดถัดมา ทีนี้หลักร้อยบวกหลักสิบ แปดบวกหนึ่งบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้านะคะ เก้าหกเท่าไหร่นักเรียน เดี๋ยวนะคะ เก้า หก ห้า สี่ บวกห้าคงที่แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองออกสองศูนย์สองได้หกสามนะเลขสองมาตำแหน่งหลักร้อยบน ทีนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเลื่อนขึ้นนะ ถัดมาหลักร้อยบวกหลักสิบบนสองบวกศูนย์บวกหลักหน่วยล่างคูณ เก้านะเก้า หก ห้า สิบสี่บวกกับห้าคงที่อย่าลืมห้าคงที่ปิดท้ายนะสองบวกสี่ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้าค่ะต่อมาออกอะไรคะสี่ สี่ หกและสี่ สี่นะเลขสี่มาตำแหน่งของหลักร้อยบน หลักร้อยบวกหลักสิบบนเราเราให้ดูงวดงวดที่อยู่ด้านบนของ ของแถบสีฟ้านะคะสี่บวกสี่ได้แปดนะบวกกับหลักหน่วยล่างคูณกับเก้านะสี่ เก้า สาม หกแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่ด้วยสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าได้สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามงวดถัดมาออกเก้า ห้า หนึ่งและหก เก้าเราดูที่ตำแหน่งหลักร้อยเลขเก้าก็มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ถัดมาค่ะหลักร้อยบวกหลักสิบ เก้าบวกห้าดึงมาบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดอย่าลืมบวกกับห้าคงที่ปิดท้ายนะคะเก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดก็ได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้ยี่สิบหกใส่หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่ง สี่ ดูแค่ตำแหน่งหลักร้อยนะคะเลขเก้ามาที่หลักร้อยบน ทีนี้ดิฉันจะเลื่อนเผื่อไว้ อ่ะ หลักร้อยบวกหลักสิบบนนะคะเก้าบวกเก้าพักไว้บวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้านะ สี่ เก้า หก สาม สี่ เก้า สาม หกนะคะสี่ เก้า หก สาม <laughs> เก่งจังเลยนะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าได้ยี่สิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามออกศูนย์ เก้า เจ็ดและเก้า หนึ่งนะคะนี่เลขศูนย์บวกกับ ก็มาที่หลักร้อยอ่า หลักร้อยบวกกับหลักสิบนะคะบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าอย่าลืมบวกห้าคงที่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้ยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะหก เจ็ด ห้า เจ็ดแล้วก็แปด ห้านะคะเลขเจ็ดมาที่ตำแหน่งของหลักร้อยบน ทีนี้เรามาดูกันต่อหลักร้อยบวกหลักสิบ เจ็ดบวกห้าบวกหลักหน่วยล่างนะคะคูณกับเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้าแล้วก็บวกกับห้าคงที่นะเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ได้สิบสอง สิบสองบวกห้าบวกห้าได้ยี่สิบสองเราใส่สองเนาะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสอง ได้ ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะ ออกห้าสี่สี่แล้วก็แปดเก้าอันนี้ก็เลขห้ามาที่ตำแหน่งของหลัก ร้อยบน นั่งอยู่ดีๆนะเสียงอะไรไม่รู้กุ๊กกริกกุ๊กกริก <laughs> อยู่ด้านบนแต่นั่งอยู่คนเดียวอ่ะเออนะหลักร้อยบวกหลักสิบนะบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดบวกกับห้าคงที่นะห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดออกเก้าเจ็ดเก้าและหกหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าและหกหนึ่งนะเลขเก้า อันนี้สงสัยจะมีการคูณผิดนะห้าบวกสี่บวกกับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดบวกห้าเพราะฉะนั้นห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์อ่าเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองก็ต้องได้แปดก่อนนะคะแปดบวกหนึ่งได้เก้าขออภัย ออกเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็ หกหนึ่งได้เก้ามาหลักร้อยบน หลักร้อยบวกหลักสิบ เก้าบวกเจ็ดบวก หลักหน่วยล่างคูณเก้า หนึ่งคูณเก้าได้เก้าบวกห้าคงที่ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกบวกเก้าได้ยี่สิบห้าบวกห้า ได้สามสิบใส่ศูนย์เนาะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่งวดถัดมาอะไรคะศูนย์หกสามแล้วก็ศูนย์เก้าเลขศูนย์มาในตำแหน่งของหลักร้อยบนในงวดถัดมา ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนนะ ก็คือศูนย์บวกหกบวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดบวกกับห้าคงที่นะ เจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองจังหวะการเดินหรือว่าสูตรสมการให้ดูตรงแถบสีแดงด้านบนนะคะ ออกสาม เก้า ห้าแล้วก็สี่ สามในงวดที่ผ่านมา อ่ะทำไมไม่มีไม่มีเลขสามคะ แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสอง อ่าศูนย์บวกหกบวกกับ เก้า เก้า อันอันนี้อันนี้คูณผิด หลักหน่วยล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดบวกห้าคงที่นะเพราะฉะนั้นหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าก็เป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ออกสาม เก้า ห้าและสี่ สามงวดที่ผ่านมานี่สามมาแรงเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแล้วกระทบของเรานี่เลขสามดันไปหลักร้อยดังนั้นนะมันก็เลยพลาดเลยนะคะสิบหน่วยบนก็เลยพลาดไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรมาดูของงวดถัดไปหลักร้อยบวกหลักสิบ สามบวกเก้าบวกตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณสามเอ่อหลักหน่วยล่างคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็บวกห้าคงที่ค่ะ สามบวกเก้า ได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าได้ยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสอง ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดอ่าอันนี้ก็ capture นะคะ สมการตรงแถบสีแดง ใช้ตำแหน่งหลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยล่างคูณเก้าบวกห้าคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งมาฝากคนที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์เช่นกันนะคะ แล้วก็ คนที่ติดตามนะ เราต้องเข้าใจนะคะว่าสมการก็เป็นเพียงแค่สูตรคำนวณเนาะเราทดสอบสถิติสมการย้อนสถิติในอดีตเพื่อเพื่อดูว่าผลลัพธ์ ในการคิดคำนวณ ถ้าหากว่าผลออกอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะคิดวิธีไหนถ้าใช้วิธีการเดียวๆกันเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็ถูกในตำแหน่งร้อยสิบหน่วยอะไรอย่างนี้เสร็จแล้วงวดต่อไปก็ถือว่าเป็นการ พูดตรงๆนะ ก็คือเป็นการคาดเดาแต่ว่าคาดเดาตามแนวแนวคิดที่มีกระบวนการ ทดสอบในอดีต นะซึ่งกระบวนการทดสอบนี้จะถูกหรือผิด ไม่อาจทราบได้อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะไม่ใช่ว่า โอ้นะคะ ห้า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 นะคะ เดี๋ยวก็ถูก <laughs> โอ้นะคะอ้าว capture แล้วพบกันใหม่นะ